สำหรับประเด็นในส่วนของสาระที่จะนำเสนอในวันนี้ในเรื่องของทุเรียนก็คงเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ของศัตรูพืชที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตามภาวะสิ่งแวดล้อม คือเรื่องของศัตรูพืชนะครับก็จะเป็นในกลุ่มของแมลงและก็ในกลุ่มของโรคพืช ซึ่งในส่วนของกลุ่มแมลงนั้นเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจากในส่วนของ ศัตรูที่เคยระบาดอยู่ในช่วงฤดูฝนในช่วงฤดูฝนนั้นก็จะมีความสัมพันธ์กับพืชอาหารก็คือเรื่องของการแตกใบอ่อน พอมีพืชอาหารแมลงศัตรูพืชก็จะมีการระบาด แต่ในขณะเดียวกันศัตรูบางชนิดก็ไม่สามารถที่จะเกิดการระบาดได้ในช่วงฤดูฝน ครั้นพอปริมาณฝนเริ่มลดลงเขาก็จะเปลี่ยนแปลงมาเป็นเรื่องของการระบาดอันเกิดจากการขยายพันธุ์ ท่านจะสังเกตนะครับว่าแมลงบางชนิดไม่ระบาดในช่วงฤดูฝนก็เพราะว่าเขาขยายพันธุ์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเคยนำเรียนไว้ว่าการที่จะต้องทำให้ศัตรูพืชนั้นเปลี่ยนแปลงไปก็คือทำให้ไม่เหมาะสมต่อการขยายพันธุ์ ส่วนด้านของเชื้อราเชื้อราบางชนิดเราจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือเชื้อราเมือกหรือราน้ำนั่นหมายความว่ามันก็จะเกิดขึ้นในช่วงที่ฝนตกฟ้าปิดมีความชื้นสูงแสงแดดไม่มี มันก็จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝน แต่ในขณะเดียวกัน เชื้อราเหล่านี้ก็จะถูกทำลายด้วยแสงแดดในช่วงฤดูแล้ง เพราะฉะนั้นพอย่างจากเดือนตุลาคมไปเป็นต้นไป เราก็จะพบว่าในกลุ่มของเชื้อราโรคพืชจะเปลี่ยนแปลงไป ในช่วงของเชื้อราที่เคยเกิดระบาดในหน้าฝนก็จะหายไป เขาจะเข้าอยู่ในรูปของสปอร์ คือมีเกราะห่อหุ้มเขาเรียกโอโอสปอร์ หรือตัวสปอร์ต่างๆเสร็จแล้วเขาก็พักตัวไปหนึ่งฤดูกาล แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีกลุ่มเชื้อราอื่นๆที่ เหมาะต่อการขยายพันธุ์ในช่วงนี้ ก็คือช่วงกลางวันร้อนกลางคืนชื้นหรือกลางวันแสงแดดจัดกลางคืนมีฝนตกหรือเช้ามีหมอกมีน้ำค้างมาก ซึ่งกลุ่มของเชื้อราเหล่านี้เนี่ยเราก็มักจะพบว่าจะเกิดขึ้นหลังจากหมดฤดูฝน ยกตัวอย่างเช่นเป็นโรคใบจุดโรคใบไหม้โรคแอนแทรกโนดโรคเชื้อรา ลาแป้งหรือในกลุ่มของ ราที่มากับโรค ที่มากับน้ำค้าง เป็นเซอร์โคสปอราเป็นโปรมอปซีดเป็นฟิวซาเลียมเป็นในกลุ่มอื่นๆเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องเข้าใจว่าเชื้อราเหล่านี้นั้นเขาเกิดระบาดขึ้นตามสภาวะอากาศที่เอื้ออำนวยที่เหมาะต่อการขยายพันธุ์ อย่างกรณีของแอนแทรกโนดที่เป็นโรคเป็นแผลที่ตามใบของพืชเป็นที่ผลที่ดอกเป็นได้ทุกแห่ง ลักษณะถ้าเป็นที่ใบมันจะเป็นลักษณะเป็นวงเหมือนกับเราโยนหินลงไปในน้ำก็จะกลายเป็นวงขยายออกไปขยายออกไป ลักษณะของวงที่เราเห็นนั้นหมายความว่ามันเป็นความต่างกันระหว่างช่วงกลางวันกับกลางคืน กลางวันก็ระบาดทำลายกลางคืนก็สปอร์ก็แตกตัวก็ขยายพันธุ์กลางคืนขยายพันธุ์กลางวันก็ทำลายต่อไป มันก็เลยกลายเป็นวงแหวนเหมือนกับคลื่นน้ำ ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอเฉพาะในส่วนของทุเรียนจริงๆก็เอาไปใช้กับไม้ผลอื่นได้แต่ว่ากรณีของทุเรียนนั้นมันเป็นความหลากหลาย ความหลากหลายเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่ต้องอธิบายหรือแม้แต่ในส่วนของแมลง แมลงที่เกิดขึ้นในขณะนี้พอลักษณะของสภาวะอากาศเปลี่ยนแปลง ศัตรูบางชนิดที่อยู่ในดิน อย่างเช่นเพี้ยแป้ง นะครับก็จะต้องเคลื่อนย้ายจากพื้นดินขึ้นสู่ลำต้น บางส่วนก็อาศัยอยู่ในลำต้นอยู่แล้วเป็นตระกูลของเพี้ยแป้ง ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของเพลี้ยหอย เพราะฉะนั้นศัตรูเหล่านี้เราจะพบจากนี้ไป ถ้าพูดถึงในด้านของอีกตัวหนึ่งซึ่งถือว่าเราแยกกลุ่มออกมานั่นก็คือเรื่องของไร ไรนั้นจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์ศัตรูพืชไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มของแมลง แต่ว่าเวลาที่เราใช้สารกำจัดแมลงบางชนิดก็มีผลในการควบคุมไรได้ในส่วนหนึ่ง เป็นผลทางอ้อม เพราะฉะนั้น ไร ทำไมถึงระบาดในช่วงนี้ความจริงแล้วไรก็มีอยู่ในสวนทุเรียนของท่านตลอดปีเลยครับ เพียงแต่ว่า ได้อธิบายไว้แล้วว่าสภาวะอากาศนั้นไม่เอื้อต่อการขยายพันธุ์ฝนตกความชื้นสูงไข่ของไรที่ไข่ออกมาก็จะฟอ บางครั้งก็จะมีเชื้อราในส่วนของเชื้อราที่เป็นประโยชน์ไปทำลายไข่ อีกประการหนึ่งถ้าไข่ฟักออกมาก็จะไม่เป็นตัวเมียมักจะเป็นตัวผู้พอเป็นตัวผู้ก็จะไม่เกิดการขยายพันธุ์การขยายพันธุ์ก็จะช้าลง โดยเฉพาะภาวะที่ทำให้ไรเกิดการขยายพันธุ์ได้ก็คือความแห้งแล้ง กระแสลมเป็นตัวนำพาความแห้งแล้งความหนาวเย็น ไม่เกี่ยวกันเกี่ยวตรงที่ว่าความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำไรหนึ่งตัววางไข่ได้สี่สิบฟองในเวลาห้าวันเขาก็ขยายพันธุ์ใหม่ได้เพราะฉะนั้นวงจรชีวิตเขาจึงรวดเร็ว ถ้าหากว่าเราสำรวจหรือเราติดตามเราจะพบความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผมเคยทำงานวิจัยเรื่องนี้ติดต่อกันหลายปีครับ พบว่าถ้าท่านพบไรสองตัว นะครับที่ใบแก่ อยู่ตรงเส้นกลางใบ อีกสามวันต่อมาท่านจะเห็นไข่ และเห็นตัวอ่อน ยี่สิบห้าตัว อีกสามวันต่อมาท่านจะเห็นไรหนึ่งร้อยตัวอยู่เต็มหน้าใบในใบอันนั้น นี่คือความรวดเร็วเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการสำรวจอย่างละเอียดถี่ถ้วนใกล้ชิดและสิ่งที่ผมย้ำก็คืออุปกรณ์ที่ท่านจะใช้ อย่าเชื่อสายตาตัวเองเลยนะครับแว่นขยายแว่นส่องพระซึ่งจะต้องมีกำลังสักสิบเท่า เป็นตัวชี้วัดได้ดีกว่าสายตาของเรา เราคิดว่าเรามองดูเราเห็นจริงๆแล้ว ท่านอาจจะโดนหลอกในสายตาท่านเองเพราะนั้นแว่นขยายคืออุปกรณ์ที่สำคัญ ที่ท่านจะต้องพกติดตัวตลอดจากนี้ไป เรามาดูศัตรูในแต่ละตัวกันในตั้งแต่ณเวลานี้เป็นต้นไปกันต่อเลยครับ เราเริ่มต้นจากสภาวะของฝนที่ทิ้งช่วงอากาศเริ่มร้อนมีความแห้งแล้ง กลุ่มศัตรูที่จะเกิดนะครับเราจะไล่จากทางในส่วนของใบสุดยอดก็คือเรื่องของ แมลงโดยปกติแล้วในเดือนพฤศจิกายนเดือนตุลาปลายพฤศจิกายนเราจะพบแมลงชนิดหนึ่งเรียกว่า เพี้ยจักจั่นฝอยเป็นตระกูลเพี้ยจักจั่น เป็นตัวขนาดเล็กสีเขียวในตาสีแดงอยู่ตามบริเวณหน้าใบลักษณะของตัวเหล่านี้ จะเป็นตัวกลมป้อมๆแล้วก็ไม่มีการบินจะใช้โดยวิธีการกระโดดหรือการเดินออกด้านข้างถ้าเราเห็นอยู่ตามบริเวณใบอ่อนหน้าใบเราหาอะไรไปเขี่ยเขาจะเดินไถออกด้านข้าง ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวสำคัญนะครับถ้าเขาระบาดเขาจะทำลายใบอ่อนให้บิดม้วนงอและหลุดร่วงซึ่งที่ผ่านมาเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาหลายท่านไปโทษว่าเป็นเพี้ยจักจั่นฝอยซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่ นั่นเป็นการคาดเดา เราก็ไปซื้อสารกำจัดแมลงเราก็ไม่ได้ผลเพราะว่ามันเป็นลักษณะของอาการใบพิการต่างหาก แต่วันนี้กำลังจะเกิดขึ้นเพราะสถิติเดือนตุลาคมปลายพฤศจิกามีตลอดเพราะฉะนั้นเราต้องสำรวจนะครับตัวอ่อนสีเขียวลักษณะกลมในตาสีแดงไม่บินเดินไถด้านข้างอยู่ตามหน้าใบแล้วก็ทำให้ใบอ่อนบิดม้วนงอแล้วก็หลุดร่วง นี่คือตัวที่หนึ่งที่เราจะพบ ย้ำว่าในกลุ่มเหล่านี้เราจะต้องใช้สารเคมีกลุ่มเฉพาะเพี้ยจักจั่น กลุ่มเพี้ยจักจั่นนั้นเราสามารถที่จะใช้ได้ยกเว้น ยกเว้นนะครับยกเว้นในเรื่องของไซเปอร์เมทิล ไซเปอร์นั้นถ้าเป็นการร่วมกับปัจจัยอื่นเราพอใช้ได้แต่ถ้าเราจะใช้กลุ่มไซเปอร์เมทิลเดียว ก็จะกลายเป็นปัญหาขึ้นมาคือจะทำให้ เขามีการระบาดรุนแรงขึ้น ท่านจำได้นะครับว่าผมเคยนำเสนอเรื่องนี้ว่าสารเคมีบางชนิด เราใช้ในอัตราต่ำ เราใช้กับศัตรูชนิดหนึ่งแต่ทำให้ศัตรูอีกชนิดหนึ่งไม่ตายพอเขาไม่ตายเนี่ยเขาจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาทันทีโดยการเร่งการขยายพันธุ์ การเร่งการขยายพันธุ์เพื่อความอยู่รอดในสภาวะปัจจุบันมันก็จะทำให้เขานั้นมีลูกหลานปริมาณที่มากขึ้นอันนี้จะเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งในแมลง เพราะฉะนั้นสารยับยั้งการลอกคราบนะครับจะเป็นสารเคมีจะเป็นในส่วนของอีบาเมกตินจะเป็นตัวโปรฟิโนฟอสบวกไซเปอร์เมทิลหรือจะเป็นในกลุ่มของไซฮาโลตินพวก กลุ่มต่างๆและ กลุ่มที่จะมาใช้ได้ดีคือ ในกลุ่มของการยับยั้งการลอกคราบ บลูโปรเฟซินขอให้ท่านจำไว้ว่ากลุ่มบลูโปรเฟซินเป็นกลุ่ม ชื่อสามัญเอามาร่วมกับในส่วนของตัวยาเชื้อ ยาเชื้อเราก็ยังคงสามารถที่จะใช้ได้นะครับกลุ่มยาเชื้อที่เอามาใช้ก็คือ บัวเลีย ก็ยังมีส่วนสนับสนุน หรือในกรณีที่ท่านต้องการจะควบคุมอื่นๆประเด็นต่อมาเพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟนั้นจะเกิดอยู่ในกลุ่มตำแหน่งเดียวกับในกลุ่มของเพลี้ยจักจั่นฝอยแต่จะมีความแตกต่างกันคือในส่วนของเพลี้ยไฟที่จะระบาดในเดือนตุลาปลายพฤศจิกาธันวาสองเดือนนี้เราพบการระบาดในใบทุเรียนใบจะกล้านซีด ต่างจากในส่วนของไรนะครับไรนั้นจะเป็นอีกส่วนหนึ่งแต่เพลี้ยไฟจะเกิดขึ้นใบก้านซีดเหลืองเฉพาะใบอ่อนใบเพสลาดหรือใบตองอ่อน จะใบกล้าน ถ้าไปดูที่บริเวณหน้าใบเราจะพบตัวอ่อนสีขาวสีเขียวสีชมพูสีน้ำตาลน้ำตาลหัวดำสีดำ ขึ้นอยู่ตามหน้าใบเดินอย่างรวดเร็ว แล้วก็ในส่วนของการเดินอย่างรวดเร็วเหล่านี้แหละครับ ตำแหน่งที่เราจะดูก็คือดูที่เส้นกลางใบนั่นเองเราจะเห็นชัดเจน เพราะฉะนั้นเพลี้ยไฟเหล่านี้เราก็มีโปรวาโดนะครับในการควบคุมมีโมแรนของอลิสตาและก็มีในกลุ่มของตัว อะบาเมกตินซึ่งในอะบาเมกตินนั้นก็สามารถควบคุมได้โปรฟิโนฟอสบวกไซเปอร์เมทิลก็ควบคุมได้การควบคุมถ้าหากว่าท่านสามารถที่จะนำเอายาเชื้อบัวเรียเข้าไปควบคุมก็จะได้ผลดีขึ้น ประเด็นของการใช้สารในกลุ่มควบคุมเพลี้ยไฟนั้นต้องยึดหลักสำคัญคือสารเสริมประสิทธิภาพจำเป็นมากนั่นคือหนึ่งหลัก สอง เวลาพ่นจะต้องพ่นในช่วงเช้าเป็นช่วงที่อากาศแห้งไม่ใช่ใบเปียกนะครับใบแห้งอากาศเย็นเพลี้ยไฟจะออกมาพอเพลี้ยไฟออกมา เขาก็จะสัมผัสกับประสิทธิภาพของสารเคมี และประการที่สามเราจะต้องสำรวจหลังจากพ่นแล้วภายในห้าวันจะต้องสำรวจและก็ต้องติดตามผล ประเด็นในกรณีเทคนิคเนี่ยเราใช้คู่กัน นะครับคู่กันเลยระหว่างตัว เพลี้ยไฟกับเพลี้ยจักจั่นฝอย ได้แน่นอนครับ ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือฟิโปรนิลก็ยังคงสามารถที่จะนำมาใช้ร่วมได้นะครับฟิโปรนิล ก็คืออย่างเช่นตัวแอสเซนต์สมัยก่อน มาดูต่อมา ในกรณีของศัตรูที่กำลังจะเกิดขึ้น ลักษณะของภาวะสิ่งแวดล้อมบีบบังคับให้แมลงบางชนิดต้องหนีจากพื้นดินขึ้นมาก็คือเพลี้ยแป้ง ในส่วนของเพลี้ยแป้งเองนั้นมีสองส่วนส่วนหนึ่งคือระบาดอยู่ในแปลงอยู่ในต้นอยู่แล้วอาศัยตามเปลือกตามกลุ่มตา เสร็จแล้วเขาก็จะกลับเข้ามาระบาด ยิ่งถ้าหากว่าในสภาวะที่เราเริ่มบังคับน้ำเพื่อที่จะทำให้รากได้รับการกระทบกระเทือนแล้วก็ออกดอกศัตรูเหล่านี้ก็จะเคลื่อนจากพื้นดินขึ้นมาสู่ด้านบนภายในทรงพุ่ม ดังนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยเวลาที่เราดำเนินการชักนำให้ออกดอกเราจึงใช้สารเคมีในกลุ่มของคลอไพริฟอสบวกไซเปอร์เมทิล ชาวสวนเราจะใช้วิธีคำว่าประมาณล้างต้นแต่ความจริงแล้ว การล้างต้นหมายถึงการทำลายแหล่งที่อยู่อาศัย ถ้าเป็นในกลุ่มของเพลี้ยแป้งเราก็ใช้ได้ดีนะครับ หรือ ในกลุ่มของเพลี้ยแป้งเองนั้นเราก็ยังมีสารเคมีอีกหลากหลาย โดยเฉพาะในกลุ่มที่เราเอามาใช้กันเป็นประจำ แล้วก็เป็นกลุ่มยาเชื้อยาเชื้อก็คือยาเชื้อบัวเรียในกลุ่มที่เราจะเอามาใช้ในการควบคุมโดยตรงนะครับเราก็จะมียาเฉพาะเจาะจงอีกต่างหาก ส่วนของด้านภายใต้ใบภายในทรงพุ่ม ถ้ากรณีที่เราไปพบว่าลักษณะใบมีอาจารย์เป็นจุดสีเหลืองหน้าใบเราลองพลิกกลับไปดูใต้ใบแล้วเราลองใช้แว่นขยายส่องดูเราจะพบว่าที่หน้าใบเป็นจุดสีเหลืองเล็กๆแต่ใต้ใบจะมีลักษณะแมลงมีหลากหลายมากครับเป็นแผ่นสีน้ำตาลเป็นตัวสีเขียวเป็นตัวนูนสีน้ำตาลดำเป็นตัว สีเหลืองเป็นตัวสีส้มเป็นตัวสีขาวอยู่ใต้ใบเกาะกันเป็นแผ่นก็มีเป็นดวงดวงก็มีอันนั้นก็คือตระกูลเพี้ยหอย เราก็ใช้สารเคมีอะไรในอยู่แล้วนะก็ขอให้พ่นไปที่ใต้ใบด้วยท่านจะได้ประโยชน์แต่ถ้าเราจะพูดถึงตระกูลเพี้ยหอยแล้วง่ายๆนะครับกำมะถันกับในกลุ่มของคาบาริลคาบาริลก็อย่างเช่นเซเว่นแปดสิบห้าเราก็สามารถที่จะนำมาใช้ควบคุมได้อย่างง่ายแล้วก็สะดวก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะนำเรียนว่า ถ้าหากว่าเวลาที่เรามีโอกาสพ่นสารเคมีเราก็พ่นไปที่ใต้ใบด้วยส่วนใหญ่แล้วทำไมเขาไปอยู่ใต้ใบเพราะเขาฉลาด เขาเรียนรู้ว่าถ้าอยู่หน้าใบหรืออยู่ตามส่วนอื่นเนี่ยถูกทำลาย แต่พอสารเคมีเวลาที่เราพ่นเนี่ยนะครับเราก็จะตั้งไม้พ่นพุ่งเข้าไปใบมันก็จะห่อมันก็จะหลบอยู่ใต้ใบได้เพราะนั้น หากมีโอกาสตอนดึงดอกเราก็พ่นไปที่ใต้ใบหรือตอนชักนำให้ออกดอกด้วยคอไผ่บวกไซเปอร์เมทิลก็มีผล อันนี้เป็นประเด็นที่เป็นเรื่องของเทคนิคปฏิบัติ ส่วนตระกูลยาเชื้อนั้นเราก็ใช้ในกลุ่มของไลซินัส ผมมียาอยู่ตัวหนึ่งนะครับของบริษัทอลิสตาซึ่งได้นำเอามาศึกษา แล้วก็เอามาใช้กับควบคุมลาเพี้ยแป้งเพี้ยหอยเพี้ยลากำมะหยี่ ลากำมะหยี่เนี่ยก็คือเกิดในตระกูลเพี้ยหอย แล้วก็สร้างใยออกมาเป็นสีขาว โตกุไทออน เป็นยาที่ใช้ในการควบคุมเพี้ยแป้งได้อย่างมีคุณภาพ แต่ว่าบางท่านก็บอกว่ามันเหม็นแต่ อันตรายน้อยกว่าครับเพราะว่า ในกลุ่มผู้ผลิตฝรั่งเนี่ยฝรั่งเขาจะใช้โตกุไทออนในการควบคุมเพลี้ยแป้งในฝรั่งอันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ถ้าหากว่าอยู่ในช่วงของการใกล้บริโภคเราก็ใช้ยาเชื้อบัวเลียอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มยาเชื้อและก็ในกลุ่มของแมลงก็จะมีอีกมากมาย ประเด็นตรงนี้จึงอยากจะย้ำนะครับว่าเพลี้ยแป้ง ถ้าเกิดขึ้นกับดอกทุเรียนดอกก็จะกลมเป็นลูกโป่ง ศัตรูต่อมา นอกจากนี้แล้ว ตัวสำคัญก็คือในเรื่องของไร ไรนั้นปกติเขามีอยู่แล้ว เวลาที่เราจะทำการตรวจสอบ ผมอยากให้ท่านตรวจไปที่ใบแก่ภายในทรงพุ่มก่อนตรงบริเวณเส้นกลางใบ ฝนแล้งห้าวัน หรือสภาวะอากาศแห้งแล้งเรารีบตรวจทันทีตรวจทั้งภายในและภายนอกภายในก็คือใบแก่ที่อยู่ในพุ่มและใบที่สองก็คือใบแก่ด้านนอกและตรวจที่เส้นกลางใบหากพบแค่เพียงสองตัวเฉลี่ยแล้วเจอสองตัวต่อใบกำจัดทันทีนะครับ กรณีที่ได้อธิบายมาตั้งแต่เบื้องต้นว่าอย่างอีบาเมกตินหรือว่าอาบาเมกตินจะบวกกับในกลุ่มของตัวแลมด้าไซฮาโลตินหรือ ตัวไซเปอร์เมตัว โปรเอ็กซิสนะครับเป็นแกลมมาไซฮาโลตินอันนั้นก็มีผลในการควบคุมไรอยู่แล้วแต่ถ้าจะใช้กับยาไรโดยตรงเราก็มีในส่วนของตัว แซนไม้นะครับแซนไม้เป็นสารควบคุมไร โดยเฉพาะ หรือจะเป็นในส่วนของตัวบริษัทเจียไตก็คือไลเจอสก็เป็นสารควบคุมไรโดยเฉพาะซึ่งก็จะให้ผลในการควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพผลของการควบคุมไรนั้นจะอยู่ที่การสำรวจยังไม่มีการระบาดหรือมีการระบาดเล็กน้อย สอง สารเคมีนะครับที่เราเลือกใช้ สาม สารจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพแล้วก็สี่นะครับมีคำแนะนำท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์อีกส่วนหนึ่งว่าไรเนี่ยมันจะมากินอาหารที่หน้าใบเวลาเราจะพ่นอะไรเนี่ยเราลองใส่นิปเข้าไปนิปเป็นโบรอนที่จะเก็บอาหารน้ำตาลเนี่ยให้ลงไปใต้ผิวเปลือก เมื่อไรไม่มีอาหารเขาก็จะมีการระบาดน้อยเพราะฉะนั้นคำตอบที่พี่น้องชาวสวนเคยคุยกันไว้ว่าทำไมสวนเนี่ยพ่นปัจจัยจริงๆเลยพ่นตลอดแต่ไรมันก็ยิ่งระบาดหนัก เหตุผลก็คือสารอาหารนั้นเขาไปตกค้างอยู่ที่หน้าใบเพราะฉะนั้นถ้าเราจะพ่นสารอาหารน้ำตาลทางด่วนหรือพลังงานอะไรต่างๆก็ขอให้ใส่นิปเข้าไปด้วยเป็นโบรอนที่จะนำพาสารเหล่านั้นไม่ให้ตกค้างอยู่ตามบริเวณผิวใบอันนี้ก็คือในกลุ่มของสัตว์ศัตรูพืช ส่วนศัตรูอื่นๆนะครับอาจจะพบบ้างอย่างเช่นกรณีของหนอนเจาะกิ่งซึ่งด้วงหนวดยาวอันนี้ผมไม่แนะนำให้ท่านไปใช้สารเคมีป้องกันหรือกำจัดเพราะว่าอัตราการระบาดเขาค่อนข้างจะน้อย จากในกลุ่มของแมลงกับสัตว์ศัตรูพืช เรามาดูในเรื่องของเชื้อรา เชื้อรานั้นจะเปลี่ยนแปลงจากเชื้อราที่ระบาดในหน้าฝนมาเป็นเชื้อราที่ระบาดในหน้าแล้งเป็นส่วนใหญ่แล้วเป็นกลุ่มเชื้อราชั้นสูงซึ่งขยายพันธุ์ด้วยสปอร์ ความหมายของเชื้อราชั้นสูงคือการขยายพันธุ์นะครับเขาได้การขยายพันธุ์เป็นหลัก ไม่ได้ใช้ในเรื่องของว่ามันเกิดที่สูงที่ต่ำซึ่งผมก็ได้อธิบายตั้งแต่ช่วงแรกแล้วว่าการที่เราจะทำการตรวจวินิจฉัยเราต้องดูสภาวะอากาศ หมอกลงน้ำค้างแรง ทุกคนเรียกว่าลาน้ำค้างแต่ความจริงแล้วคำว่าลาน้ำค้างมันเป็นลักษณะของเชื้อรากับพืชตระกูลแตงที่เกิดในช่วงใบไหม้ใบไฟลามทุ่งใบเน่าแห้งเสียหายอันนั้นคือใช่ แต่ของเราไม่ใช่นะครับปฏิกิริยาของความเค็ม ของน้ำค้างอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนการระบาด เชื้อราเหล่านี้ เราเคยอธิบายไว้ว่า สปอร์ของเชื้อรา จะเกิดการแตกตัวในช่วงกลางคืน สปอร์นั้นก็จะงอกแทงลงไปในเนื้อเยื่อของพืช เรียกว่าแทงลงไปในเนื้อเยื่อแล้วก็เกิดการระบาดทำให้เกิดบาดแผลเป็นจุดเป็นแผลเป็นอาการเน่าเป็นแห้ง ซึ่งในลักษณะของอาการนั้นก็จะแตกต่างกันออกไป ใบจุดเซอร์โคสปอล่าเป็นจุดไม่มีขอบแผลใบจุดแอนแทรกโนดก็จะมีขอบแผลไหม้เป็นสีน้ำตาลแห้งน้ำตาลเทาสีเหลืองแล้วก็สีเขียวจะมีลักษณะแผล สิ่งหนึ่งที่เราจะพบ มันจะเกิดได้ทั้งที่ใบ ที่ดอก ดังนั้น เวลาที่ท่านจะใช้หลักการตรงนี้ เมื่อเข้าใจแล้วว่าสภาพอากาศ เป็นตัวเอื้ออำนวยต่อการระบาด ดังนั้นเวลาที่เราจะแก้ไขหรือเราจะป้องกันมันก็มีหลักการอยู่สองหลักการในระดับแรกคือ เราสร้างภูมิต้านทาน การสร้างภูมิต้านทานนั้นหมายความทำให้พืชสมบูรณ์แข็งแรงหลังจากที่พืชมีความสมบูรณ์แข็งแรงเขาก็จะมีแรงต่อต้านผนังเซลล์แข็งแรง เพราะฉะนั้นปัจจัยบางอย่างที่เป็นปัจจัยในการบำรุงหรือการเจริญเติบโตอย่างเช่นในกลุ่มของฟอสไฟเนี่ย จะเป็นฟอสขอบเคของเจียไตฟอสไซส์สองพันแปดของครอปอาร์กริเทคหรือฟอสลี่หกร้อยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ภูมิต้านทานแข็งแรง การให้พลังงานในเรื่องของกรดอะมิโนอะโทนิกอะโทนิกจะเป็นสารกระตุ้นตัวหนึ่งที่จะทำให้มีแรงต้านทานต่อในส่วนของโรคและก็แมลง เขาเรียกว่ามีสารในกลุ่มของธรรมชาติ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือการยึดพื้นที่ป้องกันเชื้อราการหลักการในการควบคุมเชื้อราไม่ใช่รอให้ระบาด เราจะต้องดูว่าภาวะอากาศณขณะนั้น มีประวัติการระบาดสวนข้างเคียงไหมในพื้นที่ เราก็ต้องไปยึดพื้นที่ตัวปูพื้นฐานสำคัญก็อย่างเช่นในตระกูลของกำมะถัน กำมะถันมีส่วนป้องกันทั้งในส่วนของไรและก็ในส่วนของโรคพืช การใช้กำมะถันนั้นอัตราสามร้อยกรัม ถ้าจะให้ได้ประสิทธิภาพสูงเราก็อาจจะลดลงมาถึงสองร้อยก็ได้หรือสามร้อยก็ได้นะครับเอามากวนกับซูเปอร์แอคชั่นใส่น้ำลงไปให้เป็นแป้งเปียกก่อนเอาซูเปอร์แอคชั่นลงไปกวนแล้วก็แค่นำไปละลายในถัง ถังยี่สิบลิตร แล้วก็เอาไปใส่ในถังสองร้อยลิตร อาจจะดูเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยากแต่ว่ามันจะได้ประสิทธิภาพสูง หรือในกลุ่มของสารประเภทปกติสัมผัส แคปแทนโปรปีเนบ นะครับแคปแทนอย่างเช่นออโทไซด์โปรปีเนบก็อย่างเช่นแอนทาโคน นะครับหรือจะเป็นในกลุ่มของแมนโคเซป เป็นกลุ่มพื้นฐานสำคัญเบลคุดนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่เราจะใช้ปกป้องคุ้มครองป้องกัน เมื่อสภาวะอากาศเอื้ออำนวยแต่มันยังไม่เกิดหรือเกิดเล็กน้อย ในขณะเดียวกันการพ่นเหล่านี้เนี่ยจะต้องพ่นก่อนการระบาด เมื่อเราพ่นไปแล้วจะไม่มีการระบาด ถ้ามีการระบาดเราก็อาจจะหาสารเคมีกลุ่มอื่นมาอย่างเช่นมาทเน็ต มาทเน็ตก็จะเป็นกลุ่ม ที่เป็นลูกผสม หรือจะเป็นในกลุ่มของฟลินบวกแอนทาโคนเบลคุดบวกคาเบน หรือจะเป็นในส่วนของตัว แคปแทนบวกคาเบน ครั้นพอมีการระบาดรุนแรงขึ้นเราก็อาจจะใช้ในกลุ่มของโปรคอลาดบวกคาเบนดาซิม หรือจะเป็นพาบินของเจียไตซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่มีประสิทธิภาพสูง หรือกลุ่มโปรฟิโคนาโซน หรือจะเป็นในกลุ่มโปรฟิโคนาโซนบวกไดฟิโคนาโซนอันนี้จะเป็นกลุ่มสูงสุดเมื่อมีการระบาดแล้วเท่านั้นเราจึงจะใช้ซึ่งผมเองก็ย้ำมาตลอดนะครับว่า ไม่มีสารเคมีกำจัดเชื้อราชนิดใด ที่ว่าเราพ่นไปแล้วมันจะทำให้เชื้อราตายโดยฉับพลัน ทั้งหมดส่วนใหญ่แล้วจะไปควบคุมการเจริญเติบโตไปทำลายแหล่งพลังงานไปหยุดการขยายพันธุ์ไปลดการงอกของเส้นใยหรือว่าไป ทำการให้เชื้อราโรคพืชเนี่ยมันเจ็บป่วยล้มหายตายจากไปอย่างเป็นระบบ เพราะฉะนั้น หลักสำคัญที่เราจะต้องนำมายึดเป็นหลักปฏิบัติก็คือการสำรวจ และก็การป้องกันการป้องกันก็คือการสร้างบรรยากาศหรือสร้างสภาพสวนไม่ให้เหมาะต่อการเจริญเติบโตหรือการขยายพันธุ์ของเชื้อรา หรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนสภาพบรรยากาศอย่างเช่น มันร้อนมันแรงเราก็อาจจะใช้น้ำ เช่นหมอกลงน้ำค้างแรงเราไม่อยากจะ ใช้ต้นทุนสูงถ้าท่านทำได้เราก็ใช้น้ำล้างในช่วงเช้าการใช้น้ำก็เป็นส่วนหนึ่งการใช้สารพวกกลุ่มกำมะถันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งเราสามารถที่จะป้องกันได้ ทีนี้ประเด็นต่อมานะครับในเรื่องของ ความเข้าใจ กับความเสียหายในด้านของศัตรูพืชที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง เป็นศัตรูที่เกิดขึ้นในสภาวะที่ไม่มีเชื้อสาเหตุ ความหนาวเย็น ความแห้งแล้ง อาการขอบใบไหม้อาการขอบใบแห้งทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราก็จะได้มีโอกาสนำเสนอต่อไปว่าเป็นในกลุ่มของศัตรูของทุเรียนที่เกิดขึ้น จากสภาพอากาศไม่ได้มีสาเหตุจากโรคจากแมลงแล้วมีอะไรบ้างก็จะติดตามกันในช่วงต่อไปครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดนะครับคงจะต้องติดตามและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ